พี่อายุโอเคปะนี่
ใช่ใช่ใช่พี่เป็นไอโอเค
อะไรให้ดูหน่อยพี่
ลั่นวะ
อะไร
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คลิปก็สนุกอีกแล้วนะครับผมนะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับ วันนี้มี skin ปืนเข้ามาใหม่ เป็น skin ปืนพี่หลามมาแล้วนะครับ สามารถเข้าไปสุ่มได้ที่ตู้ Lucky Royale นะฮะ ผมก็เหมาตู้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ skin ปืนตัวแรกเนี่ยเป็นปืน MAG7 นะครับผมตัวนี้ระยะบวก2เจาะเกราะบวก1แต่ว่าลดความแม่นยำนะครับผมนะ
Okay.
skin ปืนก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับปืนตัวนี้มีไว้ก็ดีนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึงเนี่ยเป็นพาราเฟลนะครับบวกอัตราการยิงนะครับ เด็ดดวงมากนะฮะกิจกรรมนี้นะครับก็สิ้นสุดในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้นะครับผมอยากได้ก็เข้ามาซื้อกันนะครับถาวรด้วยนะฮะแล้วก็ในตู้ Lucky Royale เนี่ยมีของมากมายนะครับที่ให้สุ่มเล่นกันนะ ไม่ว่าจะเป็นชุดนะครับ skin ปืนเข้ามาใหม่หมดเลยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปสนุกๆกันดีกว่านะครับ
พี่
ครับผมฮัลโหลว่าไงครับ
วันนี้โพสพาซาวันนี้
เฮ้ยเองรู้ได้ไงวะ
พี่โพสพาซาเหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่ปลอมตัวมา
พูดอะไร
พี่ดูยูทูบไหม
เอาลงดิเอาลงดิ
โอ้โห
เย้ ไอเรื่องคนดังว่ะ
ไม่เชื่อไม่มีใครเชื่อพี่หรอก พี่อายุโอเคปะนี่อายุโอเคปะนี่
ใช่ใช่ใช่พี่เป็นไอโอเค
ไอ้เหี้ย
อะไรให้ดูหน่อยพี่
เอาร้องเพลงไฮไลท์ให้พี่ฟังก่อนเร็ว
เอ๊ะ
เอ็งเบอร์ไหนอะเอ็งเบอร์ไหนเอ็งเบอร์ไหนเบอร์สาม
อะไรวะ
ผมเบอร์ 3ครับพี่
ใช่ป่ะ
ไอ้หลังอ่ะผมไอ้หลังอ่ะ
เอ็งชื่อหลังเหรอ
Okay.
ไม่ใช่ครับมันเป็นฉายาครับฉายาของพี่ผมแล้วพี่ผมก็ให้รหัสผมเล่นเบอร์2ที่ให้รหัสผมเล่นครับ
อ๋อเป็นฉายาด้วย อ๋อเบอร์สองนี่เป็นพี่เองเหรอ
ใช่ใช่
พี่ได้แท้เปล่า
ไม่แท้ครับ
คิดว่าพี่ได้แท้แต่คนละพ่อคนละแม่
คนละพ่อละแม่ที่อะไรเป็นญาติกันก็บอกไปดีแก่
เออมันแยกกันครับ
เออ
พี่ครับลงยูทูบหน่อยนะครับผมจะเกาะพี่ดังเลย
ให้พี่ลง YouTube เหรอ
ใช่พี่
พี่ไม่มี YouTube พี่ไม่มีคนติดตามเลย
อายุโอเคอะไรมีคนติดตามอ่ะ
พี่เป็นอายุเคปะนี่
อายุโอเติ้ลพี่อะอายุโอเติ้ล
คนติดตามอ่ะ อะไรวะนี่
ไฮไลท์วะดิพี่
เฮ้ยเฮ้ยมีคนชุบกันตรงนี้ใกล้ๆเราเลยเฮ้ยต้องเอาตัวเปิดมาเปิดดิตัวเปิดอะ
ไอ้ตัวเปิดไปมาดิตัวเปิด
เออตัวเปิดอะตัวเปิดไม่มาเปิดเลย
อะไรพี่ พี่มาพี่ถอยมาก่อนผมยังไม่มี
โอ้ยพี่เดือดแล้วพี่เดือดแล้วเอ็งคอยชุบพี่ด้วย เอ็งคอยชุบพี่ด้วยแล้วกัน อุ้ยมันสองตัวเลยนี่หว่ามันชุบไปสองตัวเลย
ได้พี่
Okay.
อายุแค่74แล้วพี่
เออพี่ก็เก็บสี่ดิพี่
อยู่แล้วเฮ้ยมีคนพ่นสลิงไหมใกล้พี่เลย แตกหนึ่งสวยพี่สวย
จำให้ดูเลยพี่
สามแนวสามแนว
ไหนๆพี่ไม่เห็นมีสักตัวเลย
โอ้โหอะไรวะดู เป็นไงเป็นไง
เชฟ
ลาดเขาลาดเขา
หัวแตก เชฟ หัวแตกตัวไม่เห็นเต็มกันนะอายุโอเติ้ลโคตรตึงเลย
เออ โคตรตึงลาดเขาด้วยเมื่อกี้เนี่ยเห็นคนนอนอยู่ด้วย
อายุโอเติ้ลโคตรตึงอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหมันบวกกันเต็มเลย พี่อยากเดือดอ่ะไปเดือดได้เปล่าขอชุบพี่ด้วยนะ
ส่งควงม่วงพี่อ่ะ เชฟแตกหนึ่งว่ะ
เอ็งรู้ได้ไงว่าพี่ใช้สองขวงม่วงวะคอยอ่านชื่อพี่นะจะเก็บได้สองม่วงว้าย ระวังไป
ผมรอชุบอยู่พี่ไม่ต้องห่วง
แต่อีกหนึ่ง
เอ๊ะ เอ๊ะ
เชโดครับ
<laughs> อัดตัวรัวๆ
อัดตัวมันก็ตายพี่อัดตัวมันก็ตาย เลือดยังไม่กระดิกเลยอ่ะ
พี่ตั้งไอ้วอลไว้หรือเปล่าพี่มันยิงพี่ไม่ได้ดิ
เออมันยิงติดหัวพี่แต่พี่ตั้งไอ้วอลไว้เกินแล้วพี่มีไอ้วอลกี่ลูก
30ลูกหมดเลย
พี่ช่องพี่มีช่องยูทูบไหม
มีคนติดตาม3คน
เอ๊ะ
ชื่ออะไรช่องชื่อว่าอะไร
ช่องขายช่องพี่เหรอ
ใช่ช่องพี่อ่ะ
หนังเอ็กซับไทย <laughs> โอ้ยคนอย่างเยอะเลย
หนัง ไทยซับไทย
คนอย่างเยอะ
สามคน
ตรงพี่ก็มีตรงพี่ก็มี
อ้าวไม่มึง
เฮ้ยเขาหัวรัวๆไม่แตกเฮ้ย
เออกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
เขาหัวรัวๆไม่แตกเฉยเลยงง อือหืออือหือแตกไปดิ
เอ๊ะพี่อยู่ข้างล่างมาช่วยหน่อยดิ
โอเคโอเคแป๊บนึงเดี๋ยวพี่
เอส
ขอเก็บลูกกระสุนก่อน
ทำทุกคนได้ เช็ดหมัดอะไรวะ หมัดน้ำแข็ง
โอ้ยแฟง
เฮ้ยเอ็งล้มกันได้ไงวะ หน้าหลังเลยพี่โดนหน้าหลังว่ะ
ดูพี่
เชนชื่อว่า X1 ว่ะ เช็ดไอหัวแตก
หัวลั่นหัวลั่นไปดิ รู้จักไหมหัวลั่นอ่ะหนูเฮ้ย
จุ๊บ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 
เฮ้ย
เออหลัง
พี่ตัน
โอ้ไอวัวอะไรครับเนี่ย
แป๊บนึงพี่
ผมเพิ่มเรื่องดี
เพิ่มเพื่อนเลย
อะไรจ้าไม่อยู่แล้วเยอะเกิน หัวลั่นไป
ว้าย อะไร
หัวแดงเผือก อังหลัง
หน้าหลังหน้าหลัง
เอ้ย
จังหวะชุนมุนจังหวะชุนมุน
มาแล้วพี่มาแล้ว
มาดิมาดิมาดิเฮ้ย
เอ้ย
ระเบิด
ระเบิด
ไม่อยู่แล้วจ้า
เก็บไประเบิด
ขวามาพี่ขวามา
ไม่อยู่แล้วจ้าพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่พันยาแป๊บ
ได้พี่ได้ผมเป็นกำลังใจ
ใจเย็น
FC ผู้ติดตาม3 คนอ่ะ
FC เปล่า FC พี่เปล่า
FC
จัดไปจัดไปพี่วิ่งหนีก่อนแล้วกัน FC พี่อะ พี่ไปแล้วพี่ไม่อยู่แล้วโหแล้วแม่ง เอาดิมันตายมันตาย
ระวังข้างนะพี่ระวังเอ้ยหลัง
ว้าวว้าวมีคนโน่ใจเย็น
ไอ้ เอ้ยมันไม่ยิงพี่ด้วยพี่
เฮ้ย
ไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ย FC FC.
FC ซับไทยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะมาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้าไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ไทยไทยพี่
ละ
ตามแม่งเลย ว้าวว้าวว้าว
อยากชอบพี่เขา
ตาหน้าพี่จะพาให้ที่หนึ่งเลยโอเคไหม
เค
เองไม่อยู่ช่วยพี่อ่ะโอ้โห <laughs> เดี๋ยวเล่นกับน้องเขาอีกสักตาหนึ่งนะครับทุกคน
Okay.
พี่รับเพื่อนผมหน่อยพี่
สามคนเลยพี่สามคนเลยสามคนเลย
สามคนเลยอ่ะจัดไป <laughs> แล้วลงไหนดีลงไหนดีเดี๋ยวให้ทีมโดดแล้วกันนะเบอร์สองชื่อทีมเบอร์สามชื่อหลังเบอร์สี่ชื่อชายใช่ไหม
เบอร์สี่ชื่อแฟรงค์
อ๋อชื่อแฟรงค์อ๋อโอเค
พี่ชื่อเต้นใช่ไหม
เฮ้ยทำไมเองเดาแม่นจังวะ
พี่ชื่อตาเติ้ลทำไมพี่ไม่ชื่อไตเติ้ล
อ๋อให้พี่ชื่อไตเติ้ลห้ามชื่อตาเติ้ลเฮ้ยมีคนลงกับเรานะเพื่อนระวังนะระวังนะ
Okay.
พี่แก่เกินไปอ่ะไตเติ้ลไอ้ตาเติ้ล
เฮ้ย มาดิเพื่อน ลงตรงไหนพี่เจอมาแล้ว
เดี๋ยวแล้วยิงพี่เดี๋ยวแล้วยิง
หัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่ง
สวยสวย ยิงบนร่มไอ้ เคปะนี่
พี่อายุโอเติ้ลเองไม่รู้จักอายุโอเติ้ลเหรอ ชุบกันแน่เลยวะ
พ่วงพี่มันขึ้นลำโพงไปแล้ว
ล้ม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 คารถเลย
คนนี้
ล้มคารถเลย ไปล่าคนกันดีกว่าเรา
ไปพี่ไป
หิว หิวมีดหิวปืนแล้วตอนเนี้ย ไปพีกเลยไหมไปพีกเลยเนาะ จัดมาเลยจัดมาเลยหลังคา อ๋อพี่เห็นละ
ฆ่ามา
พี่ยิงขาพี่ยิงขา ล้มล้มล้ม <laughs> เพื่อนขึ้นไปทำไมเพื่อน
เดฟไว้สักลูกไหมพี่
เดี๋ยวทิ้งให้วิ่งตามมานะ
เพิ่งเสร็จ
ไหนพี่ไหนอะบอ
เฮ้ยพี่เห็นแล้วพี่เห็นคนโน้มแล้ว
พี่เปิดเปิด
มันยิงไม่ได้อ่ะมันไม่ล็อกอ่ะพี่ทิ้งไอ้วอเห็นเปล่า
เห็นเห็นเห็น
Okay.
ในโรงรถในโรงรถระวังในโรงรถ
ล้มล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เฮ้ยคนจังอ่ะ
มันยิงกันสองตีนะระวังด้วย
หัวแตกหัวแตก
เราหาตำแหน่งดีๆหาตำแหน่งเล่นดีๆ กี่ตัวมาเนี่ย
สองสองสอง เดี๋ยวผมเอารถไปกวนให้แตกเลย
อุ้ยหลายตัวไม่ใช่สอง ไม่ใช่สองไม่ใช่สอง ล้มตรงนี้ล้มตรงนี้ล้ม มีตัววิ่งตามเองไป
มันยิงผมอยู่ไหน
ไปไหนแล้ววะ
มาเอาบ้านไปแล้วพี่ ผมโค้ชอยู่
ไม่โดนพี่ยิงมันไม่โดนเอาเรียบร้อยสวย
พี่ระวังหลัง
ผมโค้ชอยู่ไงพี่
นี่ไงเพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดนตามมา
Okay.
อยู่ตรงไหนวะอ๋อต้นไม้ใช่ปะ ลั่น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 
อย่างเอาอะอย่างเอาอะ
หมดหรือยังวะ พี่ยังไม่ได้ฆ่าสักตัวเลยเนี่ยไม่แบ่งพี่ยิงเลยอ่ะโหยิงไม่ทันเลยอ่ะตึงกันเกิน
ผมฆ่าสาม
เอ็งอยู่บ้านกลางเลยเดี๋ยวพี่ไปเล่นบ้านฟาร์มโอเคไหม
เอ้ยแต่ผมไปเล่นบ้านฟาร์มกับพี่เอง
เดี๋ยวผมไปด้วย
มา
เดี๋ยวผมไปด้วย
พี่คนหนึ่ง
ไอ้แฟนอยากเสือก
ฮะ
เสือก
นี่ไงตรงนี้มีตรงนี้มีตรงนี้มี
ทีมเรา
ไหนพี่
นี่ไงเห็นไอ้วอปะไอ้วอดำเนี่ย
Okay.
ให้เขายิงกันสองคนไป
เฮ้ย มาดิเนี่ยสองคนห้ามาดิ
เอ็งค้ำอยู่นี่ก็ได้อุ้ยเยอะว่ะเยอะว่ะเดี๋ยว บ้านนี้มีไม่ต้องลงไม่ต้องลงไม่ต้องลง
ผมมาแล้วพวกผมมาแล้ว
โอ้โหมีคนโน้อีก
โอ้
สองสอง ค้ำบ้านไม้พี่หน่อย ค้ำบ้านไม้พี่หน่อย
พี่กับแตกแล้วพี่
ระวังระวัง
เขาหัวแล้วเขาหัวแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยตัวนี้มันพิ้วจังวะแตกปะแตกปะ บ้านหลังนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้
ระวังนะพี่สองตัว
Okay.
เฮ้ยพี่เจอมันแล้วมันเล็งอยู่นี่แหละหัวแตก
แต่ผม อยู่กับผมก็เจ็บพี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ช่วยพี่ช่วยผมได้ ช่วยผมได้
แตกตรงนี้แตกตรงนี้แตก
สี่หมวก
แบตเบอร์ซีหมดด้วย <laughs> ไม่มีแต่อุปสรรควะเนี่ย เดี๋ยว
ยัง
เน็ตพี่ปิงเน็ตพี่ปิงงานเข้าแล้ว
ช่วยผมหน่อย
โอ้โหชุบไม่ได้วะ คานมาคานเข้าคานเข้าคานเข้า เดี๋ยวพี่เอาให้ได้ที่หนึ่งโอเคเปล่า
พี่ตาสุดท้ายแล้วนะไม่เล่นแล้วพี่
โหเราได้เล่นกันแค่สองตาเองเนี่ยนะ
ใช่
พี่เล่นกับผมไหมพี่
สวย หัวแตก
หัวเต๊กหัวเต๊ก
เออดูเขาเก็บ
พี่เติ้ล
ครับผม
เล่นกับผมไหมแต่ผมไม่ดี
ไม่มีคันตนาด้วยเหรอไม่
เฮ้ยเฮ้ยตึงป่ะตึงป่ะ
คันตนาเอส
อี
เติ้ล เล่นกับผมไหมแบบผมหน่อยดี
โอเต็กโอเต็กเฮ้ยไอ้ตัวไม่เป็นไร โอ้ เฮ้ย แตกแตกแตก
ตัวเดียวเลยตัวเดียว
หนึ่งหนึ่งแล้วพี่หนึ่งหนึ่ง
โอเค คอยดูหัวมันแตกนะ
โอ้โห โป๊ะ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 
มาดิเพื่อนมาดิเพื่อน
ระเบิดเวลาพี่ระเบิดเวลา
บึ้ม
ปิ้ว
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่โดนได้ไงวะ
เป็น
ปล่อยพลังใส่แม่งเลยปล่อยพลังใส่มันเลยเรียบร้อย ไม่เล่นแล้วเหรอพอแล้วเหรอ
พรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่โอเคไหม
โอเคพรุ่งนี้ค่อยเล่นใหม่จัดไป
พี่แฟนพี่ชื่ออะไร
พี่ลองก็
โอเคครับท่านผู้ชมครับคลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมอยากดูคลิปอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้เลยนะฮะผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย